คุณผู้ชมคะสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะในปีนี้ได้จัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 20-24 เมษายนที่ผ่านมานะคะเนื่องในโอกาสครบรอบปีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 นั่นเองค่ะงานนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะและพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ที่ได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็ยังคงพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับชุมชนบ้านศาลาดินนะคะหลังจากที่คราวที่แล้วเราคุยกันไปได้ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลยนะคะฟังจากแขกรับเชิญที่เล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหอยากจะไปเที่ยวมากแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนเองที่จะมาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักและได้เห็นถึงความสามารถของคนในชุมชนด้วยที่เป็นเกษตรกรนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะต้อนรับเลยสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับนะคะพี่ตุ๊หรือว่าคุณวันชัยสวัสดิ์แดง ตัวแทนจากชุมชนบ้านศาลาดินจังหวัดนครปฐมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตุ๊เจอกันอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเพราะว่าคราวที่แล้วรู้สึกว่าแหมมันยังไม่เต็มอิ่มเลยอะเพิ่งคุยแค่ว่า
ครับผม
ความเป็นมาของชุมชนบ้านศาลาดินเป็นอย่างไรแล้วเราก็ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงว่าจากคนในชุมชนที่ทำเป็นเกษตรกรอย่างเดียวเนี่ยเราได้เห็นคุณค่าถึงการที่เราจะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอย่างไรและดึงคนเข้ามาเที่ยวได้ยังไงบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นคือการทำผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับผม ครับ ใช่ครับ
แบบนี้เลยให้พี่ตูเล่าให้ฟังก่อนว่าจุดเริ่มต้น
ใช่เลย จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ชุมชนใช่ค่ะ
ถ้าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะมาจากการทำ ข้าวตัง นะฮะ
เขาตังมาก่อนเลย
ข้าวตังมาก่อนเลย เพราะว่าข้าวตังเนี่ยก่อตั้งกลุ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
18 ตุลา พศ 2520
โอ้โห 2520
2520 นะฮะ
โอ้โห
ก็หลังจาก เรา ทำหลังจากพระองค์ท่าน
ค่ะ
ปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
วันที่พศ 218 พอ 29 พฤษภาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ท่านพระราชทานโฉนด
อืม
ดังนั้นเราก็ต่อตั้งกลุ่ม ก็มีสหกรณ์มีรูปแบบทุกอย่างเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่ทุกอย่างแต่ก่อนนี้ก่อนที่เราจะแปรรูปข้าวตังเนี่ย เราเรียกว่าหลงทิศหลงทางไปหมดเลย
อืม
เราก็วิ่งไปหาอะไรต่างๆที่เอามาแปรรูป เราคือลืมสวอตเป็นของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ลืมจุดอ่อนจุดแข็งเป็นของตัวเอง
อา
เรามีครั้งหนึ่งเราเคยจะทำถึงขนาดอยากส่งออก
นี่โอ้โฮ
อยากทำผลิตภัณฑ์ส่งออก โอ้โหเท่มากเลย
อุ๊ยหนูว่าคือเป็นฝันที่แบบคนส่วนใหญ่เขาคิดกันอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ แต่ผมบอกเลยว่า ไม่ใช่เรื่องหมูหมู
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราจะกำลังผลิตเพลินๆเนี่ยทำกล้วยตาก
อืม
ทำกล้วยเบรกแตกชุดแรกๆก็จะมาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ถึงฤดูผลไม้แปรรูปตามฤดูกาล
อ้อ
กำลังแปรรูปมะม่วงอยู่ดีๆ
อา
เดือนนี้มะม่วงล้นตลาด
อืม
เดือนหน้าหมดแล้ว
อ้าว
กำลังแปรรูปฝรั่งอยู่ดีๆ
อืม
มันล้นตลาดถูกเดือนหน้ามันแพงแล้ว
อา
นี่เป็นเรื่องราวที่ เราควบคุมเจอมาตลอดควบคุม
เจอกันมาตลอด ค่ะ
เราก็เลยมาทำถามว่าเอ๊ะในชุมชนเรามีอะไรมั่งที่มัน
ที่มันไม่ได้เป็นตามฤดูกาลที่แบบบางทีหายากบางที
ไม่ตามฤดูกาลแล้วมันมีตลอดเพราะว่าการตลาดบอกเลยว่ามีน้อยขายยากมีมากขายง่าย
อ๋อ
แต่ทุกคนบอกว่าอุ้ยมีน้อยๆได้ราคา
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มีน้อยขายยาก
ค่ะ
ยกตัวอย่างเวลาเราไปเจอของยี่ห้อซาเล่
อืม
ซาเล่ ที่อยู่ตามห้างที่เป็นกระบะกระบะแล้วเขียนซาเล่ใช่ไหม
อ้อ
ถ้ามี 3-4 ตัวเราจะไปแย่งกับเขามั้ย
อืม
ซาเล่หรือเซล
เออ
เนี่ย
<laughs> เออเข้าใจแล้ว
อย่าบอกเซลเด็ดขาดบอกเซลเดี๋ยวภรรยาบอกโอ้ยไปซื้อของเซล
อา อืม
บอกซาเล่
อา
ผมอ่านอย่างนั้นอะซาเล่เวลาไปซื้อของเซลถ้ามีนิดๆหน่อยๆเราก็จะไม่เลือก
เราก็ไม่เลือก
แต่ถ้าของผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอะไรเยอะๆ
ค่ะ
แล้วอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านเนี่ยเปิดคนยังไม่ทันรู้จักเลย รีบกินก่อนที่ผมจะเจ๊งนะไม่งั้นผมเจ๊งก่อน
เออ อา
อย่างเงี้ย เพราะเรื่องนี้มันต้องใช้ระยะเวลาแล้วทำให้คนรู้จัก
ใช่ ค่ะ
พอเราผลิตได้อย่างต่อเนื่องมั่นคง
อืม
ยั่งยืนเดี๋ยวคนจะเริ่มรู้จักเราเองเราก็เลยมาดูอู้ข้าวเราจนมาทั้งชีวิตเลย
อ๋อ ค่ะ
ทำนารุ่นพ่อเราก็เป็นหนี้ธกส.
เออปลูกข้าวเนี่ยนะ
ปลูกข้าวใช้หนี้ธกส.ไม่หมดเพราะธกส.เป็นเพื่อนคู่คิดเรา
อืม <laughs>
มีปัญหาไปหาธกส.
เรายังต้องผูกพันกับเขาอีกนานค่ะเออ
ผูกพันตลอดเวลา เราก็รู้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาข้าวมาแปรรูป
ค่ะ
ก็เลยเริ่มแรกก็เลยเอาข้าวมาแปรรูปก่อน
โอ
โอ้ยครั้งแรกผลิต้ สุดยอดทำข้าวตัง
นี่นะคะ
โอ้โหทำขายเลยส่งทุกที่
อืมเป็นไงคะ
ได้15วันเจ๊ง
เจ๊ง15วัน
15วันเจ๊ง
โอ้โฮ
เพราะครั้งแรกเราทำแข่งกับทุกยี่ห้อในเมืองไทยโดยที่เราเป็นชุมชนที่ไม่มียี่ห้อเลย
ค่ะ
ไม่มีอย.ไม่มีแบรนด์สินค้าไม่มี story ไม่มีเรื่องราว
อา อา ค่ะ
นึกอยากจะทำเราก็ได้วางแบบชั้นที่เจ๋งคือชั้นหนึ่งเวลาไปดู shelf เป็น shelf เราอยู่เราได้
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งดีสุดเลยนะ
ชั้นหนึ่งข้างบนสุดหรือข้างล่างสุด
ข้างล่างสุดข้างล่างสุด
อันนี้
ก็
ดีสุดเลยชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเราได้ชั้นหนึ่งเลย
โอ้โฮแล้วให้ใครดูเนี่ย
ถึงเวลาก็พอหมดของหมดก็กลับมาบ้านหมด
ใช่
เราสุดท้ายเราก็เลยมาตั้งช่างชื่อแบรนด์ว่าใช้แบรนด์ว่าบ้านสารดิน
อา
แล้วก็มาทำขายจาก
ค่ะ
แรกๆไปถุงตั้งแตกหมด
อืม อืม
ส่งขายดีแล้วแตก
โอ้โฮ ขายดีจัด
ก็เลยค่อยๆค่อยๆพัฒนามาเรื่อย
ค่ะ อา ก็เลยค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจนได้มาตกที่ผลิตภัณฑ์รูปแบบนี้เหมือนในปัจจุบัน
ๆครับผม ยัง เพราะว่า
ยัง
เดือนหน้าเนี่ยจะออกเป็นรูปแบบซองทึบเพราะว่า
อ๋อ
โลกตลาดยุคดิจิตอลเนี่ยอย่างเงี้ยพอแตก2แผ่นคนกินไม่เอา
ค่ะ ไม่เอาอา
มันต้องทึบแล้วก็เป็นรูปสวยๆ
เอออุ๊ยช่างคิดมากเลยพี่ตุ๊
คือไม่ฮะจำเขามาก๊อปปี้เขาเลย
เออ
เราที่
แหม ให้เครดิตตัวเองหน่อยก็ไม่ได้
พอดีของผมเนี่ยไม่ค่อยมีนวัตกรรมมี
ค่ะ อืม
Copy and Development
<laughs> ไม่มี development อย่างเดียวไม่ได้ต้อง copy มาก่อนแล้ว development
ต้อง Copy มาก่อนเพราะว่าเราต้องไปเห็นเขามาก่อนแล้วก็มาพัฒนา
เออ ค่ะ
ครับผมเพราะว่าบางทีเราอยู่ในโลกของเกษตรกรเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้นะฮะ
อา อืม
อย่างเราทำมาจากกระป๋องเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าโหสวยหรูดูดีมากเลย
เออแต่ดูดีนะจริงๆ
แต่ขนส่งเมืองไทยไม่รู้มันใช้อะไรส่งนะ
เออ
ส่งแตกหมดเลย
โอ้โฮ fast track ไงคือโยนฟุบไปอย่างเงี้ยเลยเออ
นั่นแหละแล้วก็เอาเท้าถีบเข้าตุ้ม
แรงมาก
มันก็จะแตกหมด
ก็เอาง่ายๆอะก็คือแตกอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง
แตก มันก็เลยต้องมาพัฒนาเรื่องแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์
ดู อา
นะ ข้าวตังเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำนาเนี่ยเราทำข้าวเนี่ย
ค่ะ
เฟียนหนึ่งก็ขายอยู่ตอนนี้ 7,500 แต่พอเราทำข้าวตังอ่ะ1เฟียนเนี่ย
อืม
เราก็ข้าว1กิโลเนี่ยเราทำได้400แผ่น
โอ้โฮ
400แผ่น1กิโลเนี่ยทำได้400แผ่น
แล้วเกวียนหนึ่งมีกี่โลเนี่ย
แผ่นละ2บาท
เออ
400คูณ2ก็เป็น800
ค่ะ
เฟียนมี1,000โล
โอ้โฮ
เอา800 คูณ1,000
โอ้โฮเป็นอ๋อ800,000
เป็น 800,000 พอใส่กระป๋องปุ๊บอยู่ประมาณ1.2 ล้าน
คุณผู้ชม จาก6-7,000ขายยังไงให้ได้เกวียนละ 1,200,000
ล้านสองเป็นการเพิ่มมูลค่าจากข้าวไทย
ค่ะ
เพราะว่าเรามีโอกาส อย่างเทปที่แล้วเราไปมองญี่ปุ่นว่าเขามีวัฒนธรรมเรื่องทำหมู่บ้านโออิตะ
โอ้โฮ อา
แต่เขามีผลิตภัณฑ์มีนิดเดียวถั่วห่อแป้งแป้งห่อถั่วเนี่ย
อืม
แต่เขาขายได้แพงมากเลย
ค่ะ
ในเรื่องของการ เรากลับมาใช้ศาสตร์ราชาคือคิดอย่างเชื่อมโยงนี่แหละ
อ๋อ
ปลูกผลิตทำยังไงก็ได้แล้วก็มาตลาดแล้วก็ผลิตแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็รวมกลุ่มกัน
ค่ะ นี่ไง อืม
นี่แหละครับเราก็เลย
ค่ะ
ได้ทุกอย่างออกมา
อ๋อก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
ใช่ครับ
แต่หนูอะคืออยากรู้เรื่องคิดอย่างเชื่อมโยงของพี่ตุ๊เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะคือเราเข้าใจนะแต่ว่าบางคนมันยังเหมือนมันยังมองไม่ค่อยเห็นภาพ
คือ ยกตัวอย่าง
อา
เวลาที่เราทำมะม่วงตอนนี้มะม่วงเราได้เห็นนะมาเททิ้ง
อืม โอ้โฮ
ทุกคนเอามาเททิ้ง
โลละ 20
โดย20ผมบอกเลยว่า
อืม
ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งเนี่ยแล้วเราคิดอย่างเชื่อมโยงเนี่ย
ค่ะ
พอมะม่วงถูกเนี่ยเราก็เริ่มเอามากวน บ่มไม่สุก
อา อืม
กวนคัดเกรด
ค่ะ
ในหนึ่งลังมันต้องมีแบบเกรดเทวดาเลย
อืม
เกรดเทวดาขายไป
ค่ะ
เกรดไม่ดีก็ออกมาเราสามารถคัดออกมาได้
อา
พอคัดออกมาได้เกรดที่ไม่ดีแล้วก็อันดับแรกคือม่วงทำอะไรอ่ะเอามากวนได้เอามาแช่อิ่มได้
กวน อืม
จากโลละตอนนี้เราขายกัน4โลร้อยพอกวนปุ๊บเป็นโลร้อยละ
ค่ะ เออ
แล้วยกตัวอย่างเช่นเราคิดต่อไปอีกนิดนึงไอ้ห่ามะม่วงกวนโลละ 100เราอยากจะทำยังไงให้มะม่วงกวนสักโลละ170ไปดูตามห้างที่เป็นช่องเขาเอาม่วงเขาเรียกส้มแผ่นเอามาหั่นเป็นเส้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 น
ค่ะ เออ ค่ะ
ทำพริกเกลือเขา
อา
จากน้ำตาลโลละ20 กว่าบาทเป็นน้ำตาลโลละ170ทันที
ค่ะ เออ
นี่คือการคิดอย่างเชื่อมโยงแล้วการแปรรูป
ค่ะ
เกษตรกรต้องเน้นเรื่องการแปรรูปเสริมแล้วของที่ขายไม่ได้คือของอะไรของไม่มีคุณภาพ
อืม อาอันเนี้ยสำคัญเลยเพราะว่าสมัยนี้คือแบบว่าเขาจะดูเรื่อง
อะไรก็ตามที่มีคุณภาพ
quality ก่อน
ใช่ถ้ามีคุณภาพจบทุกอย่างนะ
อา ค่ะ ของเราเราก็จะบอกว่าเออเราปลูกเองเราดูแลอย่างดีอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วในสวนมันจะให้เป็นคุณภาพทั้งหมดเลยมันเป็นไม่ได้แต่เราสามารถคัดออกมามีคุณค่าไป
ค่ะ
อันไหนด้อยหน่อยเรามา แปรรูป
อืม
นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่
ลูกค้าก็จะได้รับของดี
ใช่ครับ แล้วถ้าเราย้อนมาทางที่เราเห็นสีสวยๆอย่างเงี้ย
เออ อื้อฮือพาไปหาของกินอีกแล้ว
อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่
โอ้
ปลูกบัวขายอยู่
ค่ะ
เรียกว่าเขาเป็นพื้นที่ลุ่มทำการเกษตรในพื้นที่ลุ่มเวลาถ้าเกิดเราคิดว่าอุ้ยจะทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนก็มาขุดอะไรกันหมดเลย
ค่ะ เออ
พื้นที่ลุ่มน้ำท่วม
อา
เขาทำอะไรอ่ะเขาก็ ทำตามภูมิสังคม
อืม
ภูมิสังคมคือพื้นที่เขาเป็นยังไงเป็น
ก็ทำอะไรให้มันเข้ากับแบบนั้น
เข้ากับพื้นที่ไม่ใช่ไปลงทุนแบบขุดสารเพชรเลยเขาก็พื้นที่ลุ่มเขาก็หาบัวมาปลูก
ค่ะ เออ อ๋อก็ปล่อยน้ำหาบัวมาปลูกสวย
หาบัวปลูกแล้วก็ทำเป็นคาเฟ่นาบัว
ๆอา
เปลี่ยนจากนาข้าวเป็นนาบัว
เอาเป็นนาบัว
น้ำมาก็ไม่กลัวแล้ว
อา
น้ำมาก็ไม่กลัว
ไปเจอบัวสวยๆอีกต่างหาก
แล้วก็เอาบัวมาแปรรูปอย่างเงี้ยเขาก็ไปตากแห้ง
ค่ะ เออ
ทำชาเกสรบัวไม่มีอะไรทิ้งเลย
อ๋อ ไม่คือนึกว่าถ้าสมมุติว่าเรามาทำเมี่ยงใช่ไหมคุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยเห็นว่าเมี่ยงกลีบดอกบัวแบบนี้
ใช่แล้วก็เหลืออย่างนี้
เหลือตัวนี้ไว้
เอาไปตากแดดทำชาเกสรบัวได้อีก
อันนี้ อ๋อ โอ้โฮเพิ่งรู้นะคะเนี่ยเขาใช้ตรงนี้เป็นเกสรบัว
ครับผม ที่บ้านเขา ทำไว้ขวดละ10 บาทแล้วก็ใส่กระติกไว้
อา
ใครมาเที่ยว กินแล้วก็หยอดกระติกเอง
โอ้จริงเหรอคะอุ๊ยดีจังเลยอะโอ้นะคะ
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ แล้วก็
ทุกอย่างไม่มีเหลือทิ้ง
ไม่มีเหลือทิ้งแล้วก็เอากลีบบัวมาทำเป็นเมี่ยงคำ
ใช้ได้ทุกส่วน ค่ะ อาอร่อยอีก
อร่อยอีกแล้วสุดท้ายเขาก็ให้พายเรือ
ค่ะ อา
พายเรือ
ค่ะ
ไปที่นาบัวเนี่ยเขาจับพายเรือเลย
โอ้โฮก็ได้เห็นทัศนียภาพสวยๆ
จับ โอ้โห เราก็จะจับตากแดดให้ร้อนเลย
<chuckles> เราตักแห้งเลย
พอเขาร้อนเสร็จเขาหิวน้ำ
ค่ะ เออ
ขึ้นมากินชาบัว
อา
กินเมี่ยงคำหิวน้ำสั่งกาแฟอีก
อา
เพราะว่า
คุณนี่นะคะเอาทุกเม็ดเลยนะคะ
มันเป็นเรื่องราวของนาบัวคือ แจ่ม
อืม
นาบัวลุงแจ่มหรือว่าแจ่มคาเฟ่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราพิมพ์เข้าไปที่ Facebook เขาได้เลยว่านาบัวลุงแจ่ม
นี
นาบัวลุ่งแจ่ม
คุณผู้ชมลองพิมพ์ดูได้เลยนะคะ
นาบัวลุงแจ่มเนี่ยบอกเลยว่าสวย
อืม
โดยเฉพาะ ลูกสาวเขา
อา <chuckles> เดี๋ยวก่อน คนชื่อแจ่มนี่เป็นอะไรกับพี่ตุ๊
คนที่แจ่มนี่เป็นรุ่นพ่อนะฮะเป็นที่
ค่ะ
เป็นรุ่นที่รับที่พระราชทานมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วนี่คือที่เรามีปัญหาคือลูกหลานทิ้งถิ่น
อ๋อ อา
เรียนจบปริญญาตรี
ค่ะ
กลับมาทำเป็นคาเฟ่นาบัว
อืม
เดี๋ยวนี้ขับซีวีด
โอ
เพราะเว้ลาผมตอนแรกผมจะคิดจะขับซีวีด
ค่ะ
แต่ซีวีดเนี่ยมันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง
คือ
ระบบไฟมีปัญหา
อ้าวทำไมล่ะคะ
จริงเพราะถึงเดือนโทรทุกเดือนเลย ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์
ถึงเดือนโทรทุกเดือน
โอ้ย คุณผู้ชมค่ะนี่สรุปเราเป็นรายการอะไรคะเนี่ยนึกว่าโอ้โหตลกคาเฟ่
แต่เด็ก ที่มาทำพวกนี้
อืม
ผมถามว่า
ขับได้เลย
ผ่อนเดือนเท่าไหร่วะ
อืม
ป้าเขาลุกขึ้นมาอ้าวซื้อรถต้องซื้อเงินผ่อนด้วยเหรอ
อาซื้อสดเหรอเนี่ย
ซื้อสดจ้ะ
โอ้โห โดนเกทับเข้าไปอีกนี่
คือน้องที่เป็นเกษตรทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่ทำเกษตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงความยากจนข้นแค้นแต่คนที่อยู่ในบนผืนดินพระราชทานเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่มีเรื่องนี้
ไม่มีคำว่ายากจน
ไม่มีคำว่ายากจน
เพราะอะไรคะ
คือใช้หลักการคิดอย่างเชื่อมโยง
อา
นี่นะครับคือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป และภูมิสังคม
ค่ะ
โลกนี้มันไม่มีหรอกหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ยท่านบอกไม่มีอะไรที่เป็นของเสีย
อืม
ดูคุณสมไทยวงศ์พาณิชย์สิ
อ๋อ ค่ะ
เจ้าของวงพาณิชย์รีไซเคิล
ใช
ทุ่กคนบอกว่าขยะเนี่ยคือขยะแต่คุณสมไทยบอกว่านี่คือทองคำ
เออ อืม อาแล้วดูทุกวันนี้กิจการ
มันอยู่ที่แนวความคิดของทุกคนเลย
ค่ะ
เกษตรกรก็เหมือนกันแต่กรต้องเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ นี่นะคะเพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าติดภาพว่าเกษตรกรนี่คือเป็นคนที่แบบว่าติดดินที่สุดรักหญ้าที่สุดไม่ใช่
ผมบอกว่าเป็นเกษตรกรที่มีความสุข ถ้า ใครอยากรู้นะแล้วไปอิจฉาผม โดดน้ำข้ามสะพานแล้วไปเที่ยวห้างทุกห้างอยู่บริเวณทุกคนก็รู้จักศาลายา
โอ้
มันคือทุกอย่าง
วันนี้นึกอยากจะไปห้าง
ข้ามฝั่งไปเที่ยวห้างได้
เออแค่ข้ามฝั่งก็ถึงห้างแล้ว
แล้วเวลาเราเที่ยวห้างไปชุดท้องนาเนี่ยอุ้ยเรามีแต่คนมองเรา
<chuckles> ค่ะ <chuckles> โก้เก๋มาก <laughs> มายังไงเนี่ย
โคเก๋มาไงวะ เดินเซ็นทรัลใส่กางเกง
เออ เออค่ะ
เล ใส่เสื้ออย่างเงี้ย
ใช่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ
มีตังค่ะ <laughs> มีสตางค์เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้คุณมีสตางค์อยู่ที่วิธีคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอยู่ที่คุณลงมือทำแล้วมันก็จะได้เห็นเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของคนที่มาจากบ้านศาลาดินซึ่งมีหลากหลายเลยนอกจากข้าวตังแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ มันเป็นเรื่องราวที่พอเขามาถึงมากินข้าวตัง
ค่ะ
นะครับพอกินข้าวตังเสร็จปุ๊บ เราก็แบบโชว์เลยมีทุกคนมาทำสาธิต
อา อ๋อ
กินฟรีได้แบบไม่อั้นเราให้กินฟรีมา27-28 ปีแล้ว
ฮะ กินฟรีเหรอ่
ใช มาถึงสาธิตเรามีจุดสาธิตเลยถ้าใครไปบ้านสารดินจะไปแวะที่บ้านข้าวตัง
ค่ะ
มีน้ำมีข้าวตังให้กินฟรีตลอดเวลา
โอ้โฮ
ไม่มีวันหยุด
โอ้โฮให้ทุกใครมาเมื่อไหร่ยังไงได้หม่ด
ไม่ ใช เพราะว่านิสัยคนไทยอ่ะเราก็บอกเลยนะนิสัยคนไทย
ค่ะ
กินเขาแล้วไม่หรอกที่ไม่ซื้อ
อาเนี่ยหากินกับนิสัยคนไทยอีกแล้วเออ
ส่วนมากกินแล้ว เพราะว่าคนไทยกินแล้วซื้อหมดแหละ
คุณผู้ชมคะเขาคิดมาแล้วค่ะ เขาวางเขามี strategy ค่ะเขามีจิตวิทยาค่ะ แล้วเราก็ต้องควักเงินจ่ายจริงๆ
แล้วกิ นไม่อั้น
ค่ะ
พอเราถามว่ากินได้เท่าไหร่บอกกินไม่อั้นใครจะกินเกิน3 แผ่น
โอ
เขาก็เกรงใจกันแล้ว
้ ใช่เขาก็ซื้อแล้วเนี่ย3ถุงกลับบ้านเอออันนี้ขายยังไงคะเนี่ยถามแล้วก็อยากซื้อเออ
ใช่ครับ ครับ
<chuckles>
ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งน่าจะเป็นภรรยานะ
ค่ะ
ผมอยากจะได้สัก3 ถุง 1,000อย่างเงี้ย
อื้อฮือแล้วภรรยาขาย
เขาตั้ง3 ถุง 100อย่างเงี้ย
เออโอ้โฮฟังแล้วก็แหมไม่ได้แล้วต้องไปควักก่อนนะ100ในกระเป๋านะคะเอามาให้หนูจองนะ 3ถุงเนี้ย
ตั้ง3 ถุง 100 ครับผม ก็เป็นราคาพื้นฐานนะ3 ถุง 100 3 ถุง 100
เนี่ยดูสิ
ถ้าเป็นกระป๋องก็กระป๋องละ50 บาท
ค่ะโอ้โฮแน่นๆเลยนี่เขามีหลายรสด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม
อันนี้มีหน้าธัญพืช
หน้าธัญพืช
กับอะไรเนี่ยอันนี้หมูหยองอา
หน้าหมูหยอง แล้วก็ในเดือนต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของการเอามา
ค่ะ
พวกข้าวเนี่ย
อืม
จะมาทำเป็นเรื่องราวของ snack
อ๋อเอามาทำเป็นแบบว่าขบเคี้ยวเลย
เอาพัฒนาต่อ เป็นแท่งๆมาขัดมากินก็คือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นการวิจัยทดลอง
อา โอ้โฮ เก่งมากเลยอะเก่งมากจริงๆนะคะอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะคะว่าการที่แบบว่าเราเป็นเกษตรกรเนาะส่วนใหญ่เขาบอกว่าทำอะไรก็ทำอย่างนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นอันนี้เราแปรรูป
ครับผม ใช่ ใช่ พอจาก เที่ยวเข้าตังเสร็จแล้วเนี่ย
ไปไหนต่อ
เขาก็จะลงเรือ
อา
เป็นชาวบ้านเป็นมัคคุเทศก์
ค่ะ
อันนี้จะไม่ใช่ผมละ
อา
ทุกคนมาเนี่ยผมเป็นแค่เข็มแล้วก็ร้อย
อืม
ทุกคนมีหน้าที่หมด
ค่ะ
นะ คนเรือคนขับเรือก็จะเป็นมัคคุเทศก์พาไปนาบัวลุงแจ่มที่ว่าเนี่ย
ค่ะ เนี่ยเวนิสอีกแล้วเวนิส <chuckles>
แล้วก็ นาบัวลุงแจ่มเนี่ย
ค่ะ
คนขับเรือจะเป็นไกด์เป็นคนพายเรือ
อืม
เป็นคนพายเรือให้
โอ้โฮได้บรรยากาศดีๆมาก
เป็นลักษณะเหมือนไปดูช่วงๆกะหลิ่นหุ้ยอ่ะ
อืม
ก็คือ
แหวก
เจ้าของบ้านอยู่เฉยๆ
อา
แล้วเราก็ไปดูพฤติกรรมเขาทุกอย่างไปดูกิจกรรมทุกอย่างโดยคนเรือท่องเที่ยวถ้าแบบเจ้าของบ้านเขากำลังเก็บบัว
ไปดูเอง อา อ๋อ
เราก็ไปเอ้ยมารับแขก
ค่ะ
ทั้งวันเขาเก็บไม่หมด
ใช่เพราะว่ามีแขกทั้งวัน
มีแขกทั้งวันเราต้องเอาระบบการจัดการใส่เข้าไปพอเสร็จจากนี้มาดูฟังแหล่ฟักข้าว
เออ อา
เป็นผู้เฒ่าเป็นหมอฝัน
คืออะไรอะ ค่ะ
หมอทำฝันเดิมไม่เคยใช้วิชาแหล่ฟักข้าวมานานไม่เคยแหล่
เออ
พอมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปก็แหล่ให้ฟัง
อา
โอ้โหนักท่องเที่ยวชอบ
ชอบอีก
อ๋อได้เดือนละ 2-3 หมื่นโอ้โห
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ลูกหลานรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
พอเห็นแม่มีตังค์
ค่ะเป็นไงคะ
หวานก๊อบ
<chuckles>
เสร็จตอนนี้เข้ามาหัดแหล่เข้ามาลักษณะ
หัดแหละ <chuckles> เห็นไหมล่ะ ไม่ได้แล้ว 2-3 หมื่น
ตายเมื่อไหร่ ตายเมื่อไหร่ละมึง
อุ๊ย พี่ตุ๊เดี๋ยวเขารู้หมดไม่ใช่อย่างนั้นเออนะคะไม่ก็นี่ไงก็บอกแล้วว่าเป็นศาสตร์พระราชาอีกอย่างหนึ่งทำเป็นตัวอย่างให้ดู
โอ้ไม่ใช่นะไม่ใช่ ครับผม แล้วก็วิ่งปื๊ดไปหน้าวัดสุวรรณ
อืม ค่ะ
ไปดูปลาสวายหนุนเรือ
ฮะ
ปลาสวายใหญ่มากอยู่หน้าวัดสุวรรณก็คือพอเราให้อาหารมันก็จะขึ้นมาหนุนเรือ
เหรอ อื
โอ้ชาวญี่ปุ่นชอบมากอันนี้เป็นตอนนี้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้มาเที่ยวเยอะมากผมก็ยังสงสัยว่าเขามาจากไหนแสดงว่าเขาต้อง
ม ค่ะ เออ
มีหมู่บ้านอยู่ที่เชียงใหม่แน่
เออ
เพราะถามผู้สูงอายุ ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ถาม10 คนบอกมาจากไหนมาจากเชียงใหม่เราก็งงจะเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
บอกว่ามาจากไหน อุ๊ย โอ้นะคะเป็นบ้านพักตากอากาศหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมแล้วก็ ไม่รู้เขาก็มาเที่ยว
แต่ก็มาเที่ยวแล้วคนก็ชอบ
ครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปในสวนกล้วยไม้
อา
เป็น 4 จุดปกติเรามีนั่งด้วยแต่อีกจุดหนึ่ง
ค่ะแล้วตอนนี้
ป้าแจ๋วยังไม่เปิด
<chuckles> ป้าแจ๋วยังไม่เปิดทำไมล่ะ
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
เออนะคะ
ป้าแจ๋ว อันนี้เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งแต่ป้าแจ๋วยังกลัวโควิดอยู่
อืม ใช่ ก็เลยเดี๋ยวรอก่อน
เป็นสาวสูงอายุอะเลยกลัวนิดนึง
อืมใช่
ก็เลยแบบยังไม่เปิดเลยอยู่กันนานๆไปก่อน
เออนะคะไม่แต่ว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้คือถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วสนใจอยากจะไปเที่ยวเงี้ยคือในพื้นที่บ้านศาลาดินก็คือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันท่องเที่ยวนี่เปิดทุกวันตลาดน้ำมีเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แต่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยพอเห็นตลาดน้ำแล้ว ทุกคนนึกถึง ดอนหวาย
<chuckles>
นึกถึงลำพญา
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปนึกถึงตลาดสารดินสู้เขาไม่ได้หรอก
ค่ะ อ้าว สู้เขาไม่ได้แต่มี
อ๋อสู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้
ทำไมล่ะ แต่มีดีที่คนใน
เรา ไม่มีของพวกนั้นหรอกครับเราไม่มีอะไรแบบนั้นเรามีประเภท
ชุมชนไง เออ
ผักวิถีชาวบ้านมาขายแล้วถูก
อา อันนี
พอชาวบ้าน้ปลูกจากสวนเลยแล้วขึ้นมาขาย
ค่ะ
ใครที่แบบว่าจะมาอุดหนุนชมวิถีชีวิตชาวบ้านเจอผู้เฒ่าผู้แก่นั่งขายผักกันนะ
อืม อืม
มาสารดิน
นี่เห็นไหมล่ะเขามีจุดแข็งนะเออนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไปเนี่ยอยากได้ของถูกของที่มาจากเกษตรกรจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ปลูกเองจริงๆไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางไปเลย
มาเลยครับมาที่สารดินได้
อา หนูอยากไปดูกล้วยไม้แล้วก็อยากไปเนี่ย
ครับผม
นาบัว
มัน
อืม
ไม่ยาก
ค่ะ
วิ่งให้สุดสายห้าแถบสารยา สุดสายห้า
<laughs> เท่านั้นแหละเราก็จะได้เจอกัน
สุดสายห้าเลี้ยวซ้ายมา4 กิโล
อา
เจอกันแน่นอนที่สารดินเพราะจากสารยามาก็มาสารดิน
ค่ะ
พอมาถึงผมก็เจอศาลา
ศาลาอะไรจ๊ะ
บอกไม่ได้ออกอากาศไม่ได้
โอ๊ย <chuckles> โอ้ยคุณผู้ชมค่ะทำไมแขกรับเชิญคนนี้นี่แบบว่าน่าตีมากเลยนะคะเวลาจะหมดแล้วค่ะสุดท้ายนี้นะคะทีมงานบอกว่าไม่ได้แล้วต้องให้พี่เขากลับบ้านไปได้แล้วนะคะไปพักผ่อนนี่ค่ะสุดท้ายอยากจะให้พี่ตุ๊ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงดีกว่านะคะรวมไปถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะ
ผมบอกเลยว่า ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่วิถีชีวิตเนี่ย ไปที่สารดินเลยท่านจะเจอบรรยากาศเมื่อ 30-50 ปีก่อน และที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับเพราะว่า ชุมชนบ้านสารดินเนี่ยถ้าไม่ได้รับความเอื้อเฟื้อจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย ไม่มีทางได้มาออกที่และสื่ออย่างนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะไม่รู้จัก เพราะว่าชาวบ้าน ไม่เก่งเรื่องโซเชียลไม่เก่งเรื่องการประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงเลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอเป็นตัวแทนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะในการที่จะขอบคุณนะคะพี่ตุ๊อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่วันนี้ได้นำเอาความรู้ดีๆนะคะสิ่งใหม่ๆที่ต้องบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสตร์พระราชาเนี่ยเอามาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ได้ดูได้รู้แล้วก็บางทีเนี่ยเราดูแล้วเราก็อาจจะมองเห็นเป็นตัวอย่างเป็นลู่ทางแนวทางในการที่เราจะได้มาพัฒนาการสร้างสิ่งใหม่ๆรอบตัวของเราหรือว่าการเปิดธุรกิจดีๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดถ้าหากว่าช่วงนี้ กำลังจะผ่อนคลายมาตรการโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ว่างๆ อยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจ อยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติของคนในชุมชนอย่าลืมไปบ้านศาลาดินนะคะ เพราะว่าชุมชนนี้ต้อนรับ นักท่องเที่ยวเสมอเลยทุกวันเลยนะคะ และวันนี้ค่ะเวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากการย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถมารับชมรายการของเราได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ตุ๊ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ